ต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ The Breakdown กับผมอดัมแบรดชอว์นะครับ ยังอยู่กับคุณแดน White House ทำเนียบขาวนั่นเองนะฮะ ที่ได้จดคำศัพท์ที่รู้สึกว่าอาจจะได้อ่าให้คำแนะนำในการออกเสียงให้เป๊ะเวอร์โอเค
ครับผมถูกต้องครับคำต่อไปนะครับคือนักการเมืองนะครับ
yeah alright
politician
อ๋อ นึกว่านักการเมืองนะฮะ
นักการเมือง politician
<laughs> Politician เน้นพยางค์ tician politician นะฮะ ซึ่งที่น่าสังเกตก็คือการออกเสียงอ่าพยางค์สุดท้ายนะครับ ก็เป็น tion politician นะฮะ ไม่ได้เป็นสระเอียนะครับ ไม่ใช่เชียนนะครับ เป็น politician นะฮะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นประเด็นในหลายคำนะครับ ถ้าเป็นคำว่า special นะฮะ หรือว่าเป็น delicious นะฮะ หลายคนก็เห็น I O U S หรือเห็น I A ก็จะคิดว่าต้องเป็นสระเอียนะครับ แต่ว่าจริง ๆ มันเป็นแค่เออนะฮะ แบบว่า delicious นะฮะ delicious อ่าหรือว่าคำเมื่อกี้ที่อดัมยกมี politician delicious แล้วก็ oh special special there we go special he is a very special politician สมมุตินะฮะ มีแบบนี้ด้วยนะครับ ไม่แน่ใจมีจริงหรือเปล่านะครับ
อ่ามีไหม Not sure
<laughs> โอเค
<laughs> โอเคต่อไปนะครับเอ่อมะเขือเทศ
next word
tomato
tomato
อันนี้เป็นสำเนียงอังกฤษนะครับ tomato
ที่อเมริกาก็ tomato tomato do you like to eat tomatoes
I quite like to eat tomatoes but not tomatoes Adam
Oh โอ้แก้เลยนะครับโอเคโอเค
ต้องแปลนะครับต้องเป็นอังกฤษแทนนะครับ tomato
แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวถ้างั้นเอาตรรกะนี้นะครับ มาใช้กับคำว่า potato นะฮะแดนอ่า potato ใช่ไหม
จริงๆแล้ว potato จริงๆแล้วเดี๋ยว้คนอังกฤษบางคน
โอ้ไม่ใช่เลยนะ โอ เดี๋ยวขออาเวลาให้ให้แดนนั่งเงิบก่อนนะฮะ
จะ potato
แล้วก็เดี๋ยวกลับมา โอเค โอเค หายเงิบแล้วใช่ไหมโอเคโอ้เถียงไปเถียงมานะฮะ
โอเคโอเค โอเคโอเค <laughs> อ่า
<laughs> Just kidding we're just joking around we're just having a good time กำลังแบบเล่นกันสนุกสนุกนะครับคำต่อไปคืออะไรครับ
ใช่แล้วครับ คำต่อไปนะครับ แว่นกันแดดนะครับ sunglasses
อ๋อ ก็คือ
sunglasses
เน้นพยางค์แรกเหมือนแว่นกันแดดนะฮะแว่นกันแดด sunglasses sunglasses
เหมือนแว่นกันแดด เพราะคนไทยชอบออกเสียง sunglasses แต่จริงๆแล้วมัน sunglasses sunglasses
อ๋อ sunglasses sunglasses yeah do you want to get some new sunglasses
I would love to get some new sunglasses.
โอเค ที่สำคัญนะครับก็คือถ้าสังเกตการออกเสียงของอดัมก็จะออกไปทางสระแอนะครับ เป็น glasses glasses ในขณะที่แดนก็จะเป็น
Glasses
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 ก็คือสระแอแบบ
คล้ายๆสระแอกับสระอา
เอ่อแต่มันไม่ใช่ glasses
glasses อื มไม่ใช่
แล้วแต่สำเนียงใช่ไหม
แต่ว่าคนอังกฤษบางคนจะออกเสียง glasses เป็นสระอเลยครับ
อ๋อ glasses glasses แต่แดน
นี่เป็นคนไฮโซแต่ไม่ใช่ไฮโซนะครับ
อ๋อ อ๋อโอเคนี่คือ glasses ก็ได้นะครับแต่ว่าสระแอของอดัมกับแดนก็จะคนละแบบนะครับ
เป็นสระอาเฉยๆเออเป็น glasses
ของอดัมอาจจะมีแบบ gla- เอ่อ glasses ของแดนก็จะเป็น
กลาอา
gla-
glasses
glasses glasses อาจจะเป็นเสียงที่แบบเพียวกว่านะครับ
glasses
a pure vowel โอเคอเมริกันก็อาจจะแบบขี้เกียจแบบ
อื ม
glasses อย่างนี้ glasses sunglasses โอเค นอกประเด็นแล้วกลับมากลับมา
โอเคคำสุดท้ายนะครับคำว่ามั่นใจนะครับ Confident.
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 He is a very confident man. เป็นผู้ชายที่มั่นใจมวกมวกนะฮะ ซึ่งถ้าเป็นความมั่นใจที่เป็นคำนามก็จะเป็น confidence. Confidence. I need to build my confidence so that I can speak English with foreigners in my everyday life. How do you feel about that, Dan?
I feel uh, completely the same.
<laughs> Okay.
You must have confidence when you speak English, for sure.
Yes. Okay.
โอเคคำต่อไปนะครับ คือคำว่า vaccine
Vaccine.
Vaccine
สังเกตการออกเสียงตัว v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  เด็กแวนเข้ามาในลำคอนะครับ แล้วถ้าสมมุติมาออกเสียงว่าวัคซีน
อย่างแรก
อันนี้เข้าใจไหม
อืมอาจจะไม่เข้าใจเท่าไหร่นะครับต้องเป็นตัว
อาจจะไม่เข้าใจ
V นะครับ
ตัว V vaccine นะฮะ
Vaccine vaccine
vaccine หรือถ้าเป็นคำว่า vaccination ก็จะเป็นคำนามนะฮะ vaccine ก็คือวัคซีน แต่ว่า vaccination ก็คือการไปฉีดวัคซีนนั่นเองครับ ฉีดวัคซีนนะฮะ หรือถ้าฉันไปฉีดยานะครับ ในภาษาอังกฤษก็ต้องต้องใช้ passive tense ก็คือต้องถูกฉีดนะครับ เพราะว่าถ้าเราบอกว่า I va- I got vac คืออารัมพูดไม่ได้ เพราะว่ามันมันสับสนนะฮะ ถ้าบอกว่า I vaccinated myself นะฮะ มันก็เราไม่ได้ไปฉีดเองนะฮะ ต้องบอกว่า I got a vaccination หรือ I was vaccinated หรือ I got vaccinated for แล้วก็บอกนะครับ โรคที่เราไปฉีดนะครับ ก็คืออาจอาจจะเป็น uh, the flu. I got vaccinated for the flu. I got vaccinated for uh, the common cold ก็มีหลายโรคนะฮะ แต่ว่าก็คือต้องเป็น passive tense ถูกฉีด เพราะว่าคนเราไม่ได้ฉีดเองมั้งนะฮะ
อืม
ไม่เคยฉีดเองนะ
ไม่เคยเหมือนกัน
โอเค นั่นก็คือ list คำศัพท์ที่อาจจะออกเสียงยากนะครับ แต่ว่าแน่นอนนะครับ ถ้าเราฝึกฝนเป็นประจำเราก็จะปรับปรุงพัฒนาไปทีละนิดทีละหน่อยได้ เรียนภาษาอังกฤษมานาน แต่พูดไม่ได้สักที ไม่เป็นไรครับ มาเริ่มต้นใหม่ด้วยกันกับอดัม ด้วยแพ็กเกจเรียนออนไลน์แบบจัดเต็ม อัดแน่นไปด้วยความสนุกสนาน และเนื้อหาที่จะทำให้คุณพูดได้จริงและไวนะครับ